เผยคำพูดโดมปกรณ์ลัมเมื่อได้เจอแอฟทักษอร ทำเอาใครบางคนเสียอาการสุดๆ เป็นสาวที่ทั้งสวยและสตรองสุดๆ สำหรับคุณแม่แอฟทักษอร เพราะไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาในชีวิต เธอก็สามารถฝ่าฟันผ่านมันไปได้ด้วยดีตลอด และอีกสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือความสวยของเธอ ไม่ว่าจะขยับตัวหรือทำอะไรก็สวยหน้าเป๊ะไม่เปลี่ยนเลย ล่าสุดระหว่างอัดรายการสามแซ่บแม่แอฟก็ได้มีโอกาสเจอหนุ่มหล่อตลอดกาลอย่างโดมปกรณ์ลัม งานนี้หนุ่มหล่อมาเจอสาวสวยก็ต้องได้แชะภาพร่วมกันสักนิด โดยแม่แอฟแอบเล่าว่า เจอกันมาสิบกว่าปีแอฟสวยเหมือนเดิมเลย พี่โดมกล่าว ความจริงน่าจะยี่สิบปี ความจริงพี่โดมทักเป็นมารยาทแต่ให้ทายว่าดีใจไหม แหมแหมแม่แอฟโดนหนุ่มหล่อออกปากชมขนาดนี้ใครบ้างล่ะที่จะไม่เขินใช่ไหมล่ะคะ
Alright, alright, right.